โอ้โห นี่หมูเนาะ ป้า เบ็ดหมู ผมเบ็ดหมูครับ อุ้ย เป้า บูมครับ บูมแน่ละ ลุงครับ มันตัวยังผม อู้ บูมครับ บูมเนี่ย อู้ เห็นหางแล้ว เห็นหางแล้ว เห็นหางผม ไม่ เขาเน่าแล้วครับเนี่ย น้ำมันท่วมโดน อุ้ย หมูกินเลียดแล้ว ถืกปลาแล้วผม อุ้ย ช่อนครับ ปลาตัวน้อยก็หมูพักเนี่ย ดุนปนผม สปริงเขียด ถืกดุนปนเสย กะเฮาบ่ใส่น้ำพองเนาะ ใส่น้ำไหนาน่ะ นี่ครับผม ปลาตัวปลา ถือว่าโอเคครับ เก็บครับผม ลงสอบคือเก่าละ มื้อนี้บ่ได้เสี่ยงของมานำครับผมเนี่ย เพราะว่าเสี่ยงของไปสำหรับเบ็ดไส้เดือนนะครับ ถ้าเบ็ดเขียดต้องใส่กระสอบครับผม เอา เสียบเงียบไปต่อเลยครับ หมูครับ หมูแม่เบ็ดออกคันอ่อนเปิดบ่เลยว่าไง ไม่แก่ไปเด้ ไม่รอเบ็ดอะ ให้เบ็ดอ่อนหมดบ่ ตัวน้อยยังหมูกูจู้เสย โอเคครับ ยังน้ำแน่จักหน่อยเด้อมัน หลังนี้เนี่ย เหยื่อว่าไงครับผม เหยื่ออยู่สิ บ่หล่อนครับ เหยื่อก็บ่หล่อน เหยื่อดิ้นอยู่ อุ้ย ตกหลุมตัวเลย นี่เหยื่อก็บ่หล่อนครับ แต่หลังนี้เหยื่อหล่อนครับผม ให้ปลาน้อยมันตอด เสียบเหยื่อไหมครับ โอเคครับผม พันสายมากัน โอ้ย เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อผม เบ็ดเขียดนะครับ อุ้ย เห็นแต่ปากครับผม เห็นแต่ปากครับ อุ้ย ปลาดุกกินเขียดอีกแล้ว เห็นไหม อุ้ย ปลาดุกใหญ่ครับผม <laughs> ปลาดุกกินเขียด อ๋อ ตัวใหญ่ครับ ส่ำแขนนะครับเนี่ย ถ้าไปขี้เดียนเอาบ่อยู่นะครับ อันนี้เบ็ดเขียดซื่อๆ เลย เออ ส่ำแขนเลย เหลืองหุยๆ อ๋อ ใส่คลองข้างทางแน่นอนเลยดิครับ ดูดิ คลองยาวฮอดพุ้น ดุกใหญ่ เก็บลงสอบผม ปลาดุกใหญ่ ปื้อ ปลาดุกกินเขียด ปลาดุกใหญ่เลยผมดู พุ้นนะ ลงสอบไปครับ ดุกใหญ่กินเขียด มื้อนี้บ่ได้ใส่เบ็ดไส้เดือนครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดนะครับ เขียด เบ็ดเหยื่อเขียด